เขามีแฟนอยู่แล้วเราควรไปยุ่งกับเขาดีไหมนะครับ ทั้งที่ยังรักแฟนเก่านะครับ ยุ่งดีหรือไม่ยุ่งดีอันนี้ครูตอบได้ว่าไม่สมควรยุ่งครับนะถ้าเขามีแฟนใหม่ไปแล้วแต่ถ้ากรณีที่ยังอยากได้กลับมานะครับอันนี้คุณต้องทำให้เขามายุ่งเราครับนะจงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปจงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าอยากจะมาดูความก้าวหน้าของเราครับ อันนี้จะอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าทั้งหมดแต่ถ้ากรณีที่โอเคเขากินหรูอยู่ดีกับแฟนใหม่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากยุ่งอันนี้ก็ปล่อยเขาออกไปครับแต่ถ้าถามครูว่ายังรักเขาแล้วสมควรไปยุ่งดีไหมต่อให้เข้าไปยุ่งเขาก็ไม่เห็นคุณค่าของเราอะครับต่อให้เขาไปยุ่งเขาก็ดองแชทต่อให้เขาไปยุ่งเขาก็ไม่อ่านต่อให้ยุ่งเขาก็บล็อกอยู่ดีครับ ไม่มีเหตุผลอะไรครับถ้าวันนี้แฟนมีคนใหม่หรือแฟนของเราไปมีมือที่3สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือทำให้เขากลับมายุ่งเราแต่ไม่ใช่เราไปยุ่งเขาครับ อันนี้ผิด concept นิดนึงครับเพราะอะไรครับวันนี้หลายคนโทรไปด่ามือที่3นะไม่มีปัญญาหาสามีหรือยังไงวะนะครับนะมือที่3บอกว่าใช่ค่ะจบเลยครับคราวนี้ไปต่อไงครับเพราะงั้นเนี่ยคุณโทรไปด่ามือที่3นะคุณไปจิกมือที่3ติด GPS นะครับไอ้จ้างนักสืบอะไรก็ตามแต่แล้วสุดท้ายแล้วเรื่องจะจบยังไงตอบคุณหน่อยได้ไหม คุณก็แค่รู้ว่าอ๋อ confirm ว่าอ๋อเขาไปมีมือที่3แล้วคุณแก้ไงอ่ะ ดีที่สุดคือไม่ต้องไปรู้เรื่องของเขาครับแต่ทำให้เขาไปทะเลาะกันเองแล้วกลับมาหาเราอันนี้ง่ายกว่า นะครับไม่ต้องติด GPS ด้วยครับ นะครับโอเคไหม